โอ้ สองดอกนี่ครับ งามเลย กอครับ กอ กอแดงครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ พบพ้ออยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาคือเก่าครับ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้พบพ้อกันช่วงประมาณเที่ยงคืนครับ นี่ก็เดินทางมากับบ่าวบอยคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
หมายของเฮากับเขาบังเฮย อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องลุ้นกันเบิ่งเนาะครับ มื้อนี้มาเที่ยงคืนสิเป็นจั่งใด สิหมานคือมื้อวานบ่ อย่างมื้อวานนี่ โอ้ ทรงหมานอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ต้องลุ้นกันไปยาวๆครับ ไปครับ เข้าหมายกันเลยเฮา โอ้ย ชุดแรกแหกหมานของเฮาพี่น้อง กอครับ เห็ดกอ เห็ดนาแลครับ งามๆเลยพี่น้อง นาแล กอแดงครับ ฝนรินมาครับพี่น้อง <laughs> แต่ก็บ่แฮงดอกเนาะ ตกมาพอหญ้าเพ็กเปียกนี่แหละครับ เห็ดกอครับเนี่ย ถ่านเลือดครับ บานแล้วครับ กอแดง คายหินจิ้มบ่ลงครับ มืองัดเอาก็ได้ อุ้ย กอขายาวครับอันนี้ ดอกหนึ่งครับ อยู่ในหม่องป่าหกๆ นี่ กอแดงครับดอก ตูมงามๆ เลย คนก็เริ่มขึ้นโคกแล้วครับ เวลานี้ กอครับ กอ สองดอกนี่นะครับ งามเลย เห็ดกอครับ บางหม่องเฮาอาจสิเว้าค่อยแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นมาใกล้เฮาครับ <laughs> เพิ่นไต่เห็ดมาใกล้น่ะเนาะ แล้วเฮาก็ย่างฟ้าวๆ ครับ ย่างหนีเพิ่นเนาะ ภาพก็อาจสิบ่นิ่งครับ โอ้ ครับ เห็ดละโงก <laughs> หลงหมู่มาอีกแล้ว มีตูมเดียว บานเปิงเซิงครับ เห็ดกอ โอ้ เห็ดกอครับ เห็ดหน้ามุยใหญ่ครับ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง นะ โอ้ อย่างงามครับ โอ้ เห็ดถ่านเลือดครับ เน่า กอครับ ค่อนข้างที่สิห่างอยู่ครับเห็ดมื้อนี้ อู้ สองเลยครับ กอแดง โอ้นี่ครับเฮาอุตส่าห์ย่างหนีมาเฮาว่าเป็นผู้ใดบ่ได้เป็น FC บ้านวังไอ้กีดเนาะบ่าวโอ้บ่น่ะวัยรุ่นสามบ่าวโสดหมดบ่เนี่ย
โสดครับโสดพร้อม
โสดครับโสด
เนี่ย
ก่อน
มีคนถามหาอยู่เด้อทางนั้นมีคนโสดบ่ว่าซั่นโอ้โสด
เป็น FC ครับ มากับทีมงานก้นกระตาดอกมื้อเนี่ยหัวหน้าใหญ่กับไปทางพุ่นละลูกพี่เสือด เบิ่งกันเอาเด้อลูกพี่เสือดไปแล้วลูกพี่เสือด
นี่ครับผลงานเพิ่น
ตามเป้าอยู่คนกระต่ายอีหลี
หาขึ้นมาครับพอได้อยู่เนาะก็ย่างบ่ทันนี่ไกลปานใด
ครับ ยังบ่ทันไกลครับ
เนาะ ครับ
บ่ได้อยู่ได้กินอยู่
ก็สิแกล้งก็สิโอ้ได้หลายอยู่ดอก เห็ดก็เห็ดมันบ่หลายเนาะเห็ดมันออก
เฮ็ด
ปลาปลายครับ
ปลาไปครับห่างๆ
ครับวันนี้ก็สิแยกย้ายกันเฮาก็สิไปทางของเฮาเพิ่นก็สิไป ทางเลาะๆกันไปนี่ละพี่น้อง <laughs> ไปครับ บานแล้วครับก็ หกแม่เด้อครับ อู้สองสามตัวนี้พี่น้อง โอ้มักลีดีดีตัวพี่น้อง บ่าวบอยเอิ่นมาเศร้าเมื่อยครับ กินขนมมาสั่น เฮ็ดกะอยู่เลาะๆหม่องเฮาพักนี่ล่ะ อัปเดตผลงานเนาะพี่น้องเนาะ อู้บ่าวบอยก็ได้หลายเติบเลยเด้นะครับ นี่ของเฮา อ่ะก็ถือว่า หมานอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะให้เนี่ยอยู่ เดี๋ยวไปต่อครับ โอ้บานนี่ไหมพี่น้องไงครับ ป๊าด เห็ดกอตุ่มนี่นะครับ อย่างใหญ่เลยพี่น้อง หน้าขาวครับ เห็ดปวกครับ แม่น ขาเป็นตาเลิกเลยล่ะพี่น้อง ดึงขึ้นเลย ว้า นี่ครับ งามๆ ครับ งามอีหลี เห็ดปวกดอกนี้ หน้าแลครับ โอ้ สองตุ่มนี่งามๆ อีกแล้วพี่น้อง เห็ดกอแดงไงครับ เห็ดหน้าหมูใหญ่ครับ เบิ่งดอกนั่น อุ้ย เน่า ป๊าด ดอกบักอย่างใหญ่พี่น้อง มึงดูครับ ไต่ไม้นี่ครับ เห็ดกอ โอ้ ตุ่มงามๆ เลยพี่น้อง บานเปิงเซิงครับ บานนี่ โอ้ บานกับบานงามๆ ครับ ขาหยังนะพี่น้อง โอ้ ขาหักไม้ครับ เอาบ่ได้ เอาได้แต่ดอก ตูมหนึ่งครับ เห็ดกอ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังเป็นอึมครึมอยู่เนาะครับเนาะ เป็นเห็ดหน้าแหล่ครับ หน้าแหล่ใหญ่ เห็ดหน้ามุ้ยครับ บัดใดอะ <laughs> บ่แม่นเห็ดหน้าแหล่ ภาพอาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง อู้ นี่ครับสองดอก ได้บ่น้อ ว้าย บ่ได้ครับ เสียดายแท้ บ่ทันได้บานดีอยู่ แต่ว่าเน่าแล้วครับนะ เบิ่งท้อง เอาบ่ได้เนาะ ถ่านเลือดครับ โอ้ เห็ดถ่านเลือดอีกแล้วครับ โอ้ ดอกงามงามครับดอกนี้ เห็ดถ่านเลือดอีกแล้วครับพี่น้อง พุ้นนะครับ เริ่มแจ้งกว่าเก่าแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ถ่านเลือดครับ บัดแจ้งออกแล้ว พ้อแต่เห็ดถ่านเห็นว่าบาดนี่พี่น้อง <laughs> อู้ ได้อยู่ครับ ถ่านเลือดนั่นแหละพี่น้อง สองตูมงามๆเลยครับ ถ่านเลือด อ้าว สิพ้อแต่เห็ดถ่านดีบ่พี่น้อง <laughs> เห็ดอีหยังก็เห็ดดอกเนาะครับเนาะกินได้คือกันแซ่บคือกันล่ะครับแกงใส่กันหลายๆอย่างนี่ ผึ่งซาลาเปา <laughs> มีดอกเดียว ผึ่งซาลาเปาครับอู้ได้บ่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องบานคักแท้ อู้ได้ครับได้
หาแต่ทายอยู่นั่นแหละใส่ยองอยู่
หน้าขาวครับ
ฮะ
<laughs> เก็บอยู่มุมเดียวกันกับบ้าวนี่แหละบ้าวบอย หน้าแร่ครับ หน้าแร่ปัญหาคนเก็บนี่แหละเนาะพี่น้อง ดอกนี้เอาไม่ได้ครับ อึ๊บอยู่นี่อุ้มนี่แหละครับแนมมาเห็นหนึ่งตุ่มเห็ดกอแดง นี่ต้องดึงออกมาครับ กอแดงครับ กอแดงอีกแล้วครับ เอาละครับผมพี่น้องก็ได้เวลาสรุปผลงานของเฮาทั้งสองคนแล้วเนาะครับเนาะมาเบิ่งผลงานของเฮากันเลยครับหมานคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้บ้าบอยว่าคนหมานกับหมานคือเก่าเนาะ <laughs> ก็หมานเป็นเห็ดกอครับที่แรกเป็นเห็ดกอแล้วก็พอแจ้งออกแล้วก็
เป็นหมา
สิมาหมานเป็นเห็ดถ่านเห็ดหน้าขาวปลาปลายเนาะพี่น้องเนาะเห็ดกอก็ได้บ่หลายเบิ่งของบ่าวครับบาดนี้ ว้า
เต็มกระตา
เต็มกระตาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เห็ดมื้อนี้ก็สิส่งเห็ดก้อนนี่ก็สิส่งถอยๆก็มื้อวานอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คลิปเฮาก็สิเป็นยามมื้อคืนเด้อครับหลายกว่ายามมื้อเว้นเพราะว่าหลังจากแจ้งออกแล้วก็บ่ค่อยมีหม่องหาดอกพี่น้องก็หากันรอๆเละๆก็สิพากันกลับแล้วล่ะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะยังไงขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ครับ หมานคือเก่า อย่างงาม
เดี๋ยวลอง